สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ วันนี้พอกับผมเมื่อครับบรรจง Family วิธีในภาคอีสานมันเฮาคือเก่านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนี้พามาเอามิ่มครับ ปูเพิ่นให้มาเอาไห้เนาะครับเนาะมิ่มอยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ อยู่ต้นม่วงครับ ทางใหญ่ๆพี่น้อง เช้าๆครับอากาศเช้าๆนะครับ เห็นบ่พี่น้อง บักเบลอเธอเลยครับ หางใหญ่อยู่ครับคุณ เพิ่นมาอั่นเก็บบักม่วงไว้ มันตอดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าสิเอาให้เพิ่นครับ เดี๋ยวลุยกันเลยพี่น้อง โอเค
เป่าควันก่อนครับ ก็แต่ตื่นมาเอามิ้มเลย
นี่ก็ขึ้นหยาหลายพอดีลงสีเขาอีสามคนเนี่ย ก็ไปหากระตาไปขายแล้วคุณกินขายอยู่ ไปหากระตาไว้ให้ไอ้ต้น
อู้ห้ามบักอย่างใหญ่เลย ดีครับ เห็นบ่
มีมใหญ่ครับพี่น้อง ทางนี้ใหญ่ปีนี้ เราจะเห็นทางนี้แหละครับใหญ่
ใหญ่ที่สุดแล้ว ครับเห็นบ่ครับ
กอกเดียวคือที่พอๆหรอกพี่น้อง เอาสิกอกก่อน
มันแตกแล้ว ใหญ่คักอีหลี ใหญ่ที่สุดของปีนี้แล้วครับที่เห็น ให้เบลอเฮอ
หมิ่มใหญ่หมิ่มใหญ่พี่น้อง ทางใหญ่ครับ ลูกเสียเอาแต่ทางนี้น้อยพี่น้อง ทางนี้แหละครับใหญ่
ค้อนก็ใหญ่ใหญ่ที่มันลูกอันไกตัดกิ่งตัดได้บ่ มันขึ้นแล้วครับแล่นออกไปหาเลย
ไปกอกไปใส่ เอาจะกอกก่อนพี่น้อง
พอ
ที่สีบเมา
หายคักเต้นหาผึ้งมิ้มใหญ่ ออกนี้ใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจังเบิ่งตอนหมีบอกมานะครับ ตอนนี้ใบไม้มันบังห้างหมิ่มอยู่ครับ มันเลยบ่เห็น อยู่หม้องปีบนะครับ ครับ
มีน้ำไหมลุง
เต็มเลย
เต็มเลยจี อู้แสงเต็มเลยเนาะ มันตกบูดเด็กๆเลย อืมเต็มมันยัดเลย
วิธีการตัดครับ ตัดง่าให้ออกให้ได้ ตัดง่าออกก่อนครับ ว่าเดี๋ยวมันจะถึงเกาะเกี่ยวน้ำหมิ่มแล้ว
ตอนนี้ไง
มันเดี๋ยวอะไรมันดีเละครับ
ตัดเลยวันนี้
ค่อยๆตัด คนใหญ่บ่พอ
ไปต้องเอามีดตัดเอาอะ
ใหญ่มีดตัดออกไปก่อน ใหญ่เล่นแล้วมีดตัดอะ แล้วมันมิ่มตันทางออกบ่ได้
สอดลงล่างเห็นแล้วลุง
ตัดได้แล้ว
แตกซะ โอ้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 หังไงอ่ะ หัวไหม
ว้าวห้างบักใหญ่เลย
หัวไง
ตัดใหญ่ที่สุดของ
เต็มบัญญัติเลยเหรอนี่
ใหญ่ที่สุดของปีนี้เลยเด้เนี่ย
แม่นบ่
แม่น
<laughs>
มีหังใหญ่กับหังใหญ่แต่กะหน่อยก็นี่
ครับคุณครับ
ถ่ายพอนี่คือ
หัวเลย
โอ้โห เออ อืมไงค่ะ โอ้ วัดปิดตายังดีเลย นี่ ครับพี่น้อง
โอเค
อื้อดำหวาน
เรียบร้อยครับผม
ปิดตา ปิดเลยป่ะพ่อ มีห้างใหญ่กว่านี้ที่เคยเอาเอ้ยนางพญาพ่อ ครับนางพญามันตัวดำๆอ่ะ นางพญามันไปไหนลูกมันก็
โอ้หางไงครับพี่น้อง
ตามไป
สุดยอดเลยครับพันพอจังสี่จากสามครั้ง สี่ครั้งนี่ก็เต็มขวดแล้วครับ
ตามกลับมาแล้วพ่อ
โอเค เสร็จภารกิจครับพี่น้องได้ดู
เดี๋ยวเที่ยงไหนไทยลูก
ปิดก่อน